Adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
เอาแล้วผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับกระผม B in Game กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผม และในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปจับเจ้ากบกันนะครับผม เนื่องด้วยมีเหตุหลาย ๆ อย่างนะผมทำให้ผมมีความคิดอยากจะจับกบนะครับผมเพราะว่าข้างๆบ้านผมนะครับไม่ใช่แค่ข้างบ้านนะผมแถวบริเวณบ้านเลยนะครับผมมีพวกมดและพวกแมลงค่อนข้างเยอะเนาะถ้าผมจับกบมาผมอาจจะฟาร์มพวกซีเมนต์ได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมผมก็เลยมีความคิดว่าที่จะจับกบในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูของนะผมว่าเราของที่เราใช้จับกบมีอะไรบ้างนะครับผมที่ผมเตรียมไปก็มียาคูณสิบครับผมแล้วก็เตียงนะผมแล้วก็พวกเนื้อนิดหน่อยๆแล้วก็โบล่านะครับผมอ่าสำหรับการจับผมจะใช้ลูกดอกเนาะลูกดอกเป็นลูกดอกยาสลบนะครับผมที่ผมได้ มาจากพวกแรปตรง raptor อะไรพวกนี้นะผมผมก็เก็บศพมันมาแล้วก็มีเนาะ อีกอย่างนึงผมที่ผมจะใช้ยิงเป็น crossbow เนาะไอ้พวกหน้าไม้นะผม สำหรับเจ้าหน้าไม้อันนี้นะผมได้มาจากการลงไอ้ถ้ำรอบที่แล้วเนาะที่ใครยังไม่ดูให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผมอ่า สำหรับการจับกบในวันนี้เนี่ยผมผมจะหาอยู่แถวๆบ้านเนาะบริเวณข้างหน้าผมมันมันเป็นคล้ายๆแอ่งน้ำบึงน้ำเนาะมันก็อาจจะพอมีนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย raptor ยายาครับผม เดี๋ยวสำหรับกบในวันนี้ที่ผมจะจับเนาะผมอาจจะเอาสักเลเวลสูงๆหน่อยนะสักเลเวลสักสามสี่ร้อยนะผมเพื่อที่แบบให้แบบมันมาแบบมีค่า status ดีๆหน่อยนะครับผม เวลาเราได้มาเราจะได้ไม่ต้องมาไล่ฟาร์มอะไรให้มันยุ่งยากเนาะ โอเคครับผมผมขอวิ่งก่อนเนาะ สำหรับเจ้ากบนะครับผม ผมไม่สนนะเพราะว่าจะเป็นเพศผู้หรือว่าเพศเมียเนาะขอแค่ว่าได้กบมานะผม วันนั้นที่ผมวิ่งเอาไอ้ artifact มาแลกกับผมเจออยู่ด้านหน้าผมฝั่งขวามือนะครับผมเอ้ยซ้ายมือนะฮะ มาลงแมลงเต็มไปหมดเดี๋ยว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 มึงเจอกูแน่นอนไอ้แมลงบ้านะครับผม เออมันจะยังอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะผมขอดูก่อนนะครับ เฮ้ยมันไปไหนวะน่ะ เมื่อก่อนผมเจออยู่ตรงนี้นะผมเพิ่งเมื่อสักวันสองวันก่อนเนาะนั่นอะไรปิงเหรอ เคลียร์แล้วมานี่มามานี่มาปิงมามานี่มานี่ ระวังนะผมถ้าอย่าให้ไอ้พยายามอย่าให้ไอ้เจ้าปิงตัวนี้เกาะนะผมถ้าเกาะแล้วเอาออกยากนะผม เอาเอาออกยากไม่เท่าไหร่กลัวแบบติดชงติดเชื้ออะไรยุ่งยากนะผมต้องหายงหายามาอีกเนาะ ผมขอล่อมันขึ้นมาฆ่าก่อน ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วทิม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 เรียบร้อยครับผม น่าจะมีแค่สองตัวเนาะ เดี๋ยวผมหากบก่อนเนาะ อืมกบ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  ไหนวะนะ ที่บอกว่าตายห่าไปแล้วนะ อ่านะผมเหมือนเหมือนจะเจอแล้วผมลอยน้ำอยู่ข้างหน้าเนาะ ขึ้นไปดูครับผมว่ามันเลเวลเท่าไหร่เนาะ อืม ดีนะมีปิงแค่สองตัว เออตัวนี้สี่ร้อยห้านะผมอ่าผมเอาตัวนี้แหละครับผม เอานอนไม่ได้อีก เออ เทคนิคการจับนะผมก่อนจับสัตว์ทุกตัวนะผมแนะนำให้ทุกคนกดนอนก่อนเนาะ แล้วแล้วค่อยจับผมมันจะเป็นวิธีการจับสัตว์ที่ง่ายมากเลยนะครับผม ผมหาที่นอนก่อน ใต้ต้นไม้ใช่ไหมแดดก็คงไม่น่ามีเนาะ เดี๋ยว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  วางเตียงแล้วก็นอนรอเดี๋ยวลองนอนดูนะ เอายังไม่ได้อีกนี่เหรอว่านอนใต้ใต้ต้นไม้แล้วนะ อาร์คนี่ให้แวะนอนกลางวันก็ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยโอเคผมผมขอหาที่นอนก่อนเนาะ โอ้ยกว่าผมจะนอนได้ผมใช้เวลาสักพักเลยนะผมณตอนนี้ก็ นอนปุ๊บมืดเลยนะผมตื่นอีกทีประมาณเที่ยงคืนแล้วมั้งเนี่ยโอ้เที่ยงคืนสี่สิบเจ็ดนะผม จะมองหาตัวกบเจอไหมเนี่ยนะครับ อีกอย่างนึงผมลูกดอกผมมันมีแค่แปดดอกเอ้ยเก้าดอกเนาะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าด้วยนะครับผมเดี๋ยวต้องเราเราต้องลองนะแต่ถ้าไม่พอเดี๋ยวผมก็ไปล่าแรปแรปตรงแรปเตอร์ไปหามาใหม่นะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกบนี่ยิงเข้าไปก่อนหนึ่งดอกโอ้โหเลือดเยอะด้วยนะประเด็นอะ โอเคผมต่อไปผมใช้โบล่าล็อกเอ้ยเอ้ยเอ้ยล็อกล็อกล็อก โอ้ยโอ้ยโอ้ยลิ้นยาวอีกอืมจะหลับนะเนี่ย เดี๋ยวผมยิงก่อนนะขออนุญาตยิงเอ้ย เฮ้ยมาขวางทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวยิงโดนขาก็โดนกระทืบตายห่าอีกเนี่ยอ่ะแล้วมันก็ยืนค้างเลยนะ ไปสิถอยถอยไป ไม่กล้าเข้าใกล้เดี๋ยวหลับนะผมเออยิงเข้าไป เออ ยิงเข้าไปอีกนะผม ผมหลับแน่เลยเนี่ยโอ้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 ยไม่น่าเข้าไปใกล้มันเลยบ้าเอ้ย โอ้โหกว่าจะฟื้นได้ครับหลับโคตรนานเลยนะผม อ่ะไอ้กบมันหายไปไหนแล้วเนี่ย เออยิงอีกหนึ่งดอกครับผมมันมาแล้วมาแล้วโบล่าล็อกโบล่าล็อกอย่าให้มันเลียล็อก เอาล็อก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 ไม่โดนเดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยตายแน่ตายแน่เรามีตายแน่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะล็อกเลยเรียบร้อยอืม โอ้ยเกือบตายนะผม ลูกดอกผมมันไม่พอแน่เลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ยิงอัดไว้ก่อนอัดอีก พอไหมเนี่ยเหลือแค่นัดสุดท้ายแล้วเนี่ยครับผม เดี๋ยวถ้าไม่พอโอ้โหมันไม่พอว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำทำไงดีเนี่ยจะกลับไปเอาหนังกระติกดีวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกลับไปเตรียมของใหม่ก่อนนะผมแป๊บนึงเนาะ เมื่อกี้หลังจากที่ผมกลับมานะผมก็ได้มาวิ่งหามันแป๊บนึงนะผมก็หามันไม่เจอสักทีสุดท้ายมันมานอนหลับแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้นะครับผม โอ้แสดงว่าลูกดอกที่เรายิงไปเมื่อคืนมันพอเนาะผมอุตส่าห์ไปเตรียมคงเตรียมของมาใหม่นะ เตรียมได้ลูกดอกมามาแค่ดอกเดียวแล้วก็ว่าโบลงโบล่านะผม หมูมานี่หน่อยหมูนะครับ ผมกลับมาผมก็วิ่งหาว่อนเลยนะผมผมก็นึกว่ามันหนีไปแล้วนะผมสุดท้ายมันหนีมาหลับอยู่อยู่ตรงนี้นะครับผมโอ้โห เดี๋ยวผมผมขอฟาร์มเนื้อเพิ่มหน่อยนึงนะ ผมจะเอาไปให้หมูเออเอาไปให้กบมันกินเนาะ ดึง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 นะครับ มา เอ่อ ยาคูณทรงคูณสิบผมผมก็ได้ใส่ไปแล้วเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวรออย่างเดียวฮะ อันนี้ผมมันข้ามมาอีกวันแล้วเนาะมันไอ เกรดค่าอาหารของกบมันเลยยังไม่ลดนะครับผม ถ้าเป็นผมจับได้ตอนเมื่อคืนรอบแรกเนาะผมว่าป่านนี้ผมจับหมูได้เลยง่ายๆแล้วนะผม ขอเก็บเตียงกลับคืนก่อนนะครับ ระหว่างนี้เราทำอะไรไม่ได้ผมนอกจากรออย่างเดียวผมรอก็ผมรอเรือออ่างรอนะครับผม เดี๋ยวเราต้องมาหาอย่างอื่นทำก่อนเนาะรอไอ้เจ้ากบมันได้นะผมว่าเดี๋ยวผมกลองกลับบ้านไปเอาพวกแรปตรง raptor มาขี่เล่นก่อนนะครับผม อืมดีโลดีโลนะผม มาขอทิมหน่อยขอทิมหน่อย ขอทิมหน่อยไอ้จื้อไอ้จื้อเกือบไปแล้ว ขอทิมมาหน่อยขอทิมหน่อยครับ มากี่ตัวก็เข้ามาครับตอนนี้ข้าอยู่ตัวแล้วนะผม ฉันไม่ใช่ลีฟากระจอกกระจอกอีกต่อไปแล้วนะผม โอ้ยบ้านอยู่ไหนเนี่ย ไปดูตรงนี้เดี๋ยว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  ข้างหน้ามี airdrop ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเอา airdrop ด้วยนะผม ผมขี่ raptor ไปดีไหมเนี่ยหรือจะวิ่งไปเอาก่อนดี หรือวิ่งวิ่งวิ่งไปเอาก่อนแล้วกันนะผมมันไม่น่าไกลเท่าไหร่ ตืดตืด อย่ามี raptor นะเว้ยล่วงนะเนี่ยถ้ามี raptor ครับ ขอให้ airdrop อันนี้เป็นของดีๆหน่อยของที่ดูแบบพอจะมีประโยชน์ประโยชน์อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าได้มาพวกของที่เรามีแล้วอันนี้ก็ไม่เอานะครับผม อืมขึ้นได้ไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยอะไรตีอะไรตีอุ้ยพิรันย่าผมตกใจหมดคนนึกว่าเข้ ตายซะ บ้าเอ้ยเล่นแล้วตกใจเลยมาอีมันมาอีกตัว ทิมอย่างนี้ต้องทิมโอ้ย stamina ก็ดันมาหมดอยู่ในน้ำอีก หลับไหมเนี่ยถ้าหลับในน้ำตายห่านะนี่ อย่าขอดึงฝั่งก่อนแป๊บเดียว โอ้ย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 ขึ้นนี่ก่อน โอ้ยโอ้ยตายแน่ตายแน่โอ้โห ดีนะหินตรงนี้มันมันขึ้นได้นะผมไม่งั้นตายห่านะครับ เดี๋ยวผมขอยืนรี stamina แป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราวิ่งไปดู airdrop กันนะครับผม จุ๋มครับผม ขอให้เป็นของดีๆนะของดีๆอ่ะ ไอ้เฮ้ยทาเปจาราวะ อะไรเอ่ย ปึ๊บ อืมเซตพื้นฐานเนาะเดี๋ยวเราเอาอู้หนักเลย เดี๋ยวเอามาแค่ยาเขียวพอนะผมอย่างอื่นทิ้งให้หมดเลยนะผม หนักไข่กินให้หมดเออหนังเก็บไว้ก่อนนะผมหนังค่อนข้างที่จะหายากเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปเอา raptor นะ เอามาไว้เป็น องครักษ์ พิทักษ์ชีพครับผม จะมืดอีกแล้วโอ้ยตาย มืดไวเกินในเกม ARK เนี่ย อืมอ่าวิ่งสิเฮ้ยไอลีฟ้าวิ่งดิ ผม แรป แรปแต่เดี๋ยวผมเอา raptor ไปนะผม ในในบ้านผมเอา raptor วิ่งไวที่สุดแล้วนะครับ เขียวอีมาเลยนะผม ทำไมเราไม่นอนก่อนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไฟถึงเดี๋ยวก็มืดค่ำนะครับ ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปรีบกลับแล้วกันเนาะ สำหรับไอ้เจ้าที่ขี่กบนี่ผมยัง craft ไม่ได้นะเพราะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันอยู่เลเวลเท่าไหร่เนาะไอ้เจ้าที่ขี่กบอ่ะ เดี๋ยวผมจับมาผมก็คงจะเอามันทิ้งเอาไว้บ้านก่อนเนาะเอาไว้แบบ เผื่อแบบสั่งให้มันโจมตรงโจมตีเองนะครับผม อยากขี่แต่ยังขี่ไม่ได้ดูดิมันลงมาแรงเต็มไปหมดนะครับผม อ่ะอยู่ไหนอะกบ เออจะมืดแล้วด้วย อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งอ่ะเจอแล้วผม ได้ยัง โอ้ยังไม่ได้เลยนะผมงั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมจับมันได้เลยแล้วกันเนาะถ้าเกิดจะให้ผมมายืนรอแบบอัดไปด้วยก็คงคงจะอีกสักพักใหญ่ๆนะผมงั้นผมขอตัดเลยแล้วกันนะครับผม โอเคเรากลับมาแล้วผมระหว่างที่เรารอเจ้ากบเนาะผมก็ได้ไปพาเจ้า raptor แล้วก็ไปไล่ฟาร์มวงฟาร์มเวลให้กับตัวเองหน่อยนะผมเพราะผมไม่รู้ว่าไอ้แล้วไอ้เจ้ากบมันเลเวลเท่าไหร่เนาะมันถึงจะได้ที่ขี่นะครับผม ผมค่อยไปเช็คตอนถึงกบเนาะป่านนี้กบผมน่าจะได้เอ้ยเอ้ยงูงูเหี้ยงูหลับแน่หลับแน่หนีเร็ว raptor หนีเร็ว เอ้ยไอ้กระเจี๊ยบวิ่งเร็วเร็ว ตายเนี่ยนี่อย่างงี้โอ้โห ดีไม่หลับครับผมอ้าวผมเราได้กบแล้วที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูเจ้ากบกันนะครับผม โอ้หลังจับได้เลเวลเป็นห้าร้อยยี่สิบสี่เลยนะผมผมสั่งให้น้องเขาตามผมผมก่อนเนาะ เดี๋ยวผมอัพวงอัพเวลตัวเองสักนิดหน่อยนะครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้าตัว raptor ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ อันนี้ผมจะอัพเป็นอะไรดี เออ เอาเป็น damage แล้วกันนะครับผมจะได้ตีแรงๆหน่อยนะครับผม ไปจะกบกลับบ้านกันลูกพ่อ ค่อยไปคุยกันที่บ้านนะมึงอะ แล้วก่อนอื่นผมขอดูนี่ก่อน ค่า status เออเอ้ยค่อนข้างดีนะผมแต่โจมตีเบาไปนิดหน่อยนะผมเพราะว่าจะกบถึงจะโจมตีจะหกลงหกร้อยแต่มันแต่มันก็ค่อนข้างเบาเนาะ ไม่เป็นไรผมผมขอดูที่ขี่กบก่อนนะครับผมพิมพ์ไปนะผม เออ B W E มีไหม ไม่มีครับผม น่าเวลผมน่าจะยังไม่ถึงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลองพิมพ์ B ธรรมดา ก็ไม่มีนะครับผม น่าเสียดายนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมจับไว้ก่อนก็ได้ผมอนาคตเราจะได้ไม่ต้องมานั่งจับใหม่นะครับ ไปครับงั้นเราก็เดินทางกลับบ้านกันเลยแล้วกันนะครับผมไป raptor นำทางเลยลูกเฮ้ย ไป เออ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 พลเสือหน้ากัดดีจังเลยอ่ะกบตามมาหรือเปล่า ไปสินี่ผมเราถึงบ้านกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อืม เดี๋ยวเอา raptor ไปจอดก่อนนะครับผม ไปไหนจะกบอ้าวกบมันไม่ตามเดี๋ยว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  เออ นี่ครับผม เอาเฮ้ย raptor อืมลงมาทำไมอีกเนี่ยนะผม ไอ้ห่า เสียเวลาไหมเนี่ย เดี๋ยวเอา raptor ขึ้นไปเก็บก่อนนะผมเผื่อมี raptor ตัวตัวอื่นมามากัดตายห่าอีกนะครับ เอ้ยอย่าตามพ่อลงมาสิลูก อืม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับผมเจ้ากบ ที่ขี่ไม่มีครับผมโคตรน่าเสียดายเลยเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน part หน้าเนาะ โอเคผมงั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัดจบไปเพียงเท่านี้เนาะถ้าชอบก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ